เกษตรกรนะครับอย่างที่บอกไปหลายรอบมากนะครับ อย่าไปทำแค่เกษตรอย่างเดียว โลกเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปแล้วครับเราต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะการทำเกษตรอย่างเดียวแบบเมื่อก่อนเนี่ย มันไม่มีทางที่จะ กระเตื้องชีวิตขึ้นมาได้เยอะแยะมากมายจนถึงขั้นพลิกชีวิตได้นะครับ การเกษตรเนี่ยมันพอแค่เอาตัวรอดอยู่ได้เป็นรอบๆไป บางทีก็แค่หมุนตังนะครับใครไม่เคยทำเกษตรเนี่ยอย่าคิดว่าแบบเรามีพื้นที่เยอะนะครับ แล้วก็ปลูกตรงนั้นตรงนี้ไปแล้วก็ ถึงเวลาเราก็เก็บเกี่ยวมันไม่ใช่นะครับต้นทุนเนี่ยเยอะมากนะเกษตรนะครับบ้านผมเนี่ยเมื่อก่อนปลูกข้าวข้าวโพดมัน อะไรมันสำปะหลังแล้วก็มันฝรั่งนะครับ ผมจะพูดมันอลูตลอดเลยผมคนเหนือนะ มันฝรั่งเนี่ย ค่าปุ๋ยเท่าไหร่ค่ายาเท่าไหร่บริษัทหักเท่าไหร่เวลาเขามาเก็บนะไอ้มันฝรั่งเนี่ย การันตีราคาสมมติว่า12 บาทนะครับ กิโลหนึ่งนะสมมุตินะ เขาคัดหัวใหญ่ไปใช่ไหม12จริงหัวเล็กเท่าไหร่ หัวเล็กอีกราคานะครับ แล้วหัวที่มันเน่าอ่ะ เกลื่อน ดึงขึ้นมาลูก พุกนึงอ่ะ สมมติว่า 20-30 ลูกเนี้ยนะครับ เน่าเกือบครึ่ง อัดไตโคเดอร์มาก็แล้วบิวเลียก็แล้ว สู้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนมันสูง การทำเกษตรเนี่ยถ้าเราไปอิงรายได้แค่ผลผลิตอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอนะครับ เกษตรยุคนี้นะ บอกลูกๆหลานๆนะครับหลายๆคนที่ เริ่มจะทำเกษตรกันตามรุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ยหรือว่า รุ่นพ่อรุ่นแม่อยู่ที่ฟังอยู่นะครับ เดี๋ยวนี้ต้องกล้าหน่อย บ้านผมนะไม่มีใครกล้าหรอกครับออกกล้องก็อาย แต่เราต้องทำเราเป็นรุ่นลูกแล้วเราจะทำแบบเมื่อก่อนมันไม่ไหวนะครับ ทำเกษตรอย่างเดียวเนี่ยอยู่ได้ แต่อยู่แบบอัตคัดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ เพราะจริงๆมันไม่มีหน่วยไหนมาช่วยเหลือเกษตรจริงๆจังๆนะครับทุกคนเข้ามาเนี่ยเพื่อหาประโยชน์ให้ตัวเองทั้งนั้น จริงไหม มีใครเข้ามาอุ้มชูเกษตรแบบจริงๆบ้างไม่มี เข้ามาหาชาวบ้านเพื่ออะไรผลงาน KPI แล้วก็ไป พวกพ่อค้าหรือว่าพวก ที่มาเสนอเนี่ยหรือว่าพวกบริษัทเนี่ยเขามาเอากำไรนะครับแล้วเขาก็ไป เกษตรเราเนี่ยยุคนี้มันทุกคนมีมือถือทุกคนมีโทรศัพท์ทุกคนดู YouTube ได้ทุกคนดู TikTok ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้พวกนั้นนะครับให้เป็นประโยชน์ Facebook เดี๋ยวนี้เขาก็โพสต์กันเยอะแยะ เมื่อก่อนนะเราทำเกษตรแบบเชิงเดี่ยวเชิงเดี่ยวนี่หมายถึงว่าทำอย่างเดียวนะครับเชิงเดี่ยวที่ผมพูดถึงคือ มีรายได้ทางเดียว คือรอเก็บผลผลิต แล้วเอาตรงนั้นน่ะไปขายนั่นคือรายได้ทางหลักทางเดียวทางเดียวๆเลย บอกได้เลยยุคนี้ตายนะครับ ภาษีก็ขึ้น อะไรหลายๆอย่างก็แพงขึ้น เกษตรยังตกต่ำเหมือนเดิมนะครับไม่มีใครแก้ได้ ไม่ต้องรอใครช่วยไม่ต้องไปโอ้รัฐบาลให้ ไร่หนึ่งเท่านั้นเท่านี้บาทไม่พอกินหรอกครับช่วยตัวเอง นะ ช่วยตัวเองนะครับ ดีที่สุดการช่วยตัวเองได้เนี่ยถือว่าสำเร็จละนะฮะ งี้จะบอกให้ฟังว่า ถ้าใครที่ปลูกอะไรอยู่ก็แล้วแต่ปลูกอะไรอยู่ก็ตามสบายนะครับ หนึ่งต้น หนึ่งชนิดที่เราปลูกอยู่เนี่ยมันต่อยอดได้หลายอย่างมาก ถ้าใครปลูกมะม่วง ตอนกิ่งขายได้ไหม ชำกิ่งทำอะไรก็ได้นะครับเพิ่มปริมาณมูลค่าอย่าขายแต่ผล ขายแต่ผลเนี่ย ไม่รอดนะครับ เหลือเท่าไหร่ มะม่วงเนี่ยที่เจอนะครับเขาทำแฟนซีแฟนซีคืออะไรแฟนซีคือ1ต้นเนี่ยมีหลายพัน 3,000 ราคาหนึ่ง 4,000 บนต้นเดียวอีกราคาหนึ่ง 5,000 5 ชนิดบนต้นเดียวอีกราคาหนึ่ง นี่คือข้อดีของการทำหลายๆอย่างนะครับไม่ใช่แค่นั้นนะ สอนได้ไหม สอนตัดกิ่งสอนตอนกิ่งสอนชำกิ่งสอนติดตาอย่าคิดว่ามันไม่มีเงินนะอย่าคิดว่ามันไม่ได้นะครับ คนที่ไม่รู้เนี่ยคนที่เขาอยากลองทำ เยอะมากนะ แล้วเดี๋ยวนี้ AI มันฉลาดนะครับเราพูดเป็นภาษาไทยเนี่ยให้มันแปลเป็นภาษาอังกฤษ ให้มันแปลเป็นภาษานั้นภาษานี้เนี่ยได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นทำครั้งเดียวนะ สอนตอนกิ่งก็ได้ สอนตัดกิ่งก็ได้สอนขยายพันธุ์พืชเนี่ย แต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะแต่ละประเทศก็วิธีการรูปแบบต่างๆเนี่ยเยอะมาก ลองไปดูได้ลองไปใช้งาน ถ่ายเป็นคลิป มือถือเรามีอยู่แล้วอย่ามัวแต่เสพ เราเสพอย่างเดียวเนี่ย เราเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ คนจะรวยเนี่ยต้องสร้าง คนเสพไม่เคยรวยนะครับ คนที่สร้างถึงจะรวย สร้างไว้ ไม่ต้องคิดมากอย่างผมเนี่ย ผมคิดว่าไงรู้ไหม ถึงมันไม่ได้รายได้ณวันนี้วันหน้าก็ต้องได้ ถึงวันหน้าไม่ได้ สุดๆแล้วถ่ายเล่นๆถ่ายไม่ได้อะไรเลยถ่ายทำเป็นปีๆเนี่ยแล้วมันไม่เหลืออะไรไม่ได้อะไรสักอย่าง ถือว่าผมถ่ายให้ลูกให้หลานได้ดูว่า ผมเนี่ยตอนหนุ่มเป็นอย่างนี้นะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ เวลาที่เขาคิดถึงหรือเวลาที่เราไม่อยู่แล้วเนี่ย เขาจะได้มาเปิดดูคลิปเราครับอย่างน้อยเนี่ย เก็บไว้ในแพลตฟอร์มพวกนี้ ก็ไม่ต้องไปเสียค่า Cloud Computing ไม่ต้องไปเสียค่าอะไรไปเก็บข้อมูลเยอะแยะอัพขึ้นไปได้เลย มันเก็บให้เราอยู่เนี่ยเก็บไปตลอด แต่ถ้ารายได้มันได้ล่ะ มันก็อีกเรื่องนะ เมื่อกี้อะไรนะ สอนใช่ไหมครับสอนแล้วไปลงที่ไหนโอ้เยอะแยะมาก เยอะ หลายแพลตหลายฟอร์มนะครับ ลงที่ไหนก็ได้ลองไปค้นดู คอร์สออนไลน์พิมพ์แค่นี้ก็ได้คอร์สออนไลน์ มันจะมีหลายเว็บไซต์มากให้เราได้เข้าไป สมัครนะครับแล้วก็ฝากไฟล์ไว้ มีคนซื้อก็ดีไม่มีคนซื้อเราเสียอะไร เราไม่ได้เสียอะไรนะครับ บางคนบอกว่าไม่กล้าทำกลัวมันล้มเหลว ล้มแล้วไง <laughs> มันมีอยู่สองคำพูดนะครับคือ คนรวยเนี่ยล้มบนฟูก คนจนเนี่ยล้มบนพื้น แต่เราอยู่บนพื้นอยู่แล้วนะ ล้มบนพื้นแล้วมันจะกลัวอะไรอีก ไม่ต้องกลัวอายครับ เรากลัวอายกับใคร รอบข้างรอบบ้านข้างบ้าน มันช่วยอะไรเราไหมไม่ช่วย เพราะนั้นไม่ต้องไปอายมันครับ มีอะไรอีก นอกจากทำคลิปสอน เปิดเพจนะครับดึงคนเข้ามาเที่ยวสวน เราทำไปเรื่อยๆนะ วิธีก็คือทำต่อเนื่อง ทำให้เขารู้ว่าเราทำอะไร และทำทุกวันนะครับลงไปเลยลงไปทุกวันวันนี้ไม่มีคนเห็นไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็มีคนเห็นเองแหละ ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ จนคนหลายๆคน เขาเริ่มรู้ละว่าเราทำอะไรอยู่เดี๋ยวเขาจะติดต่อเข้ามานะครับ อย่างเราแบบเปิดสวนนะสอนตรงนั้นตรงนี้นะ สอนการขยายพันธุ์ขยายพันธุ์อย่างเดียวเลยสอนตัดสอนตอนนะครับ วันหนึ่งมันก็จะมีคนเข้ามาให้เราสอน เราเริ่มจากตรงนั้นแหละแล้วเดี๋ยวลู่ทางมันจะมาเองนะครับ มีอะไรอีก ลงคลิปแบบนี้ ดีไหมได้ไหม ได้ แต่ต้องผ่านตามหลักตามเกณฑ์ของแต่ละแพลตฟอร์มนะ มันมีทุกแพลตฟอร์มนะครับ Facebook ก็มีละ เปิดสร้างรายได้ใช่ไหมครับหลายคนทำนะเพื่อนผมหลายคนที่อยู่ตามไร่ตามสวนเนี่ย บอกเลยตอนนี้คือทำเกษตรเป็นงานอดิเรก งานหลักคืออัพคลิป YouTube ได้ไหม YouTube ก็ได้เห็นไหม TikTok ได้ไหม TikTok ก็ได้เห็นไหม ทุกช่องทาง มีโอกาสที่จะสร้างรายได้ให้เราทั้งหมด โดยที่เราเนี่ยไม่ได้ทิ้งเกษตร เราอิงพื้นฐานจากเกษตรเอาเกษตรเนี่ยเป็น back เราเป็นด้านหลังเราเป็นเบื้องหลังเรา เป็นวิถีชีวิตของเราเราก็ไม่ได้ไปไหนเราก็ยังอยู่กับผืนกับดินของเราดินพ่อดินแม่เราเราก็จะได้ไม่ต้องไปขายที่ขายดินไม่ต้องไปทำงานที่อื่น จริงไหมครับ อยู่กับบ้านเนี่ยสบายใจที่สุดเพียงแต่ว่ามันรายได้มันน้อย นี่ไงช่องทางที่เราจะเพิ่มรายได้ขึ้นมา จากการที่เราต้องอยู่บ้านจากการที่เราต้องประคับประคองแผ่นดินดินพ่อดินแม่เราเนี่ย ผมเชื่อนะ คนทำเกษตรหรือคนที่เคยมีที่ดินนะครับ ไม่มีใครอยากขายเราไม่ใช่นายหน้าที่ดิน เราเป็นลูกหลานและเกิดและเติบโตบนแผ่นดินนั้นเนี่ยเราไม่อยากทิ้งไปไหนหรอกครับ เพราะฉะนั้นหาวิธีนะครับที่จะสร้างประโยชน์จากมัน หาวิธีที่จะสร้างรายได้จากตรงนั้น ขายผลผลิต1ช่องทางแล้วนะจากช่องทางเดียวนะครับ ตอนกิ่งขาย สอนตอนกิ่งสอนตัดกิ่งสอนขยายพันธุ์ สอนอะไรอีกเยอะแยะวิธีการสอนสอนทำนาฝรั่งยังมาเรียนเลย ไม่กลัวกลัวฝรั่งกลัวพูดไม่ได้ มือถือมีไว้ทำไม translate ครับเดี๋ยวนี้พูดใส่มือถือนะ มันแปลเป็นภาษาอังกฤษ ให้อีกคนข้างๆได้ยิน อีกคนข้างๆพูดภาษาฝรั่งมา มันก็แปลให้เราเป็นภาษาไทย แล้วจะกลัวอะไร ทำลองทำไป โลกนี้มีให้ลองเยอะแยะ ลองได้ก็ดีลองไม่ได้ก็ไม่เห็นเป็นไรเราไม่ได้เสียต้นทุนอะไรเลย ที่ซื้อปุ๋ยอ่ะ เปลี่ยนปุ๋ยยี่ห้อเอามาลองอ่ะเปลี่ยนฮอร์โมนอ่ะ ขวดเป็นพันอ่ะยังกล้าอันนี้ไม่เสียอะไรสักบาททำไมไม่ลองทำไมไม่กล้า ถามตัวเองดูนะครับ อะไรอีก Affiliate เดี๋ยวนี้ทำกันเยอะ ควรทำเริ่มได้แล้วเกษตรบ้านเรานะทำไปด้วยทำผลิตภัณฑ์ โหไม่มีงบทำผลิตภัณฑ์ ไม่ต้องเริ่มที่สวยเลยไม่ต้องเริ่มที่แบบอลังการ เริ่มเล็กๆครับ จากผลผลิตทั่วไป มะม่วงเงี้ยเอามาแปรรูปก่อน เล็กๆน้อยๆลองขายละแวกบ้านดูใส่ถุงธรรมดาธรรมดาก็ได้ หรือพอเริ่มมีงบเนี่ยติดสติกเกอร์ดวงหนึ่งแปะเข้าไป ลองเอาไปโพสต์ขาย พอเริ่มมีเงินเก็บพอเริ่มมีรายได้ก็เริ่มทำผลิตภัณฑ์หรือว่าทำแบรนด์ขึ้นมา เอาไปลงขายที่ไหนอีก Shopee Lazada โพสต์ออนไลน์ ขายเอง TikTok Shop หลายช่องทาง หลากหลายที่ หลายๆคนเริ่มมาจากตรงนี้นะ จาก หาเงินตรงนั้นตรงนี้มาค่อยๆเก็บค่อยๆทำค่อยๆติดแบรนด์ค่อยๆขายไปทีละอย่างอย่างอย่างเนี่ย คือถ้าเราได้ลองทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวช่องทางมันมาหาเอง เราไม่ต้องไปกังวลว่าเดี๋ยวกลัวมันจะตันกลัวมันจะทำไม่ได้ทำไปก่อน คนเราอ่ะพอมันเริ่มทำอะไรไปแล้วนะ มันจะเริ่มคิดเริ่มหาช่องทางไปเอง ทุกคน ไม่มีใครโง่ไม่มีใครฉลาดนะครับ มันอยู่ที่ว่าเราได้ลองหรือยัง พอเราลองทำไปแล้วเนี่ยทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวลู่ทางมันมาเองครับ ลองไปก่อนทำไปก่อน เกษตรเนี่ยมันแตกลายได้เยอะแยะมาก เพราะเกษตรมันเป็นพื้นฐานของชีวิตนะ คนทุกคนต้องกินต้องใช้นะครับ ผักก้านหนึ่งเนี่ยกว่าจะปลูกกว่าจะโตเนี่ย ผักสลัดเม็ดหนึ่งเนี่ย เริ่มจาก1เมล็ดเนี่ยขั้นตอนมันเยอะมากนะ เริ่มตั้งแต่แยกเมล็ดถูกไหมครับ แยกเมล็ด เม็ดดีเม็ดไม่ดีเอาไปแช่น้ำอีกเม็ดไหนลอยเม็ดไหนจมอีก เนี่ยแค่เมล็ดก็ปลีกย่อยแล้วนะเม็ดดำเม็ดขาวอีก แต่ละพันเม็ดนึงเนี่ย 2,000ไม่เหมือนกันนะเม็ดนึงดำล้วนอีก เม็ดนึงอีกพันนึงเนี่ยดำแล้วก็มีลายแถบอย่างเงี้ย เยอะมากแค่ผักสลัดนะ วิธีการเพาะอีกเพาะแบบควบแน่น เพาะแบบ บนกระดาษเพาะแบบ ดินปลูก เยอะเห็นไหมครับรายละเอียดมันเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ย เรามีวิธีที่จะนำเสนอพวกนี้ยังไง เพราะไม่ใช่แค่เรานะ คนอื่นเขาก็อยากรู้ อย่างเราทำเป็นเนี่ยเราคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องแบบ ที่ต้องสละสำคัญอะไรมากมายที่คนอื่นเขาต้องการถูกไหมครับ แต่จริงๆอ่ะ เด็กบางคนนะเพิ่งจบมาเด็กบางคน6ขวบ5ขวบ10ขวบอย่างเงี้ย บางคนพ่อแม่เขาก็อยากให้ลองทำ มันก็เลยมีโอกาสนะครับที่จะหารายได้จากตรงนี้ ที่เราจะมาเข้ามา ที่เราจะเข้ามาทำที่เราจะเข้ามาจุดประเด็นจากตรงนี้เนี่ย ให้มันเกิดอาชีพขึ้นมาให้มันเกิดรายได้ขึ้นมา บางชุมชนเขาก็รวมตัวกัน แต่กว่าจะรวมตัวกันได้นะคนไทยรวมกันยาก ทำไปเลยคนเดียวพอมันเห็นผลเนี่ยค่อยไปจ้างเอา อย่างเงี้ย work <laughs> สำหรับคนบ้านเรานะครับ การรวมตัวกันเนี่ยแต่ละคนคิดไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้ามันมีเรื่องรายได้เข้ามาเกี่ยว แนะนำว่าทำคนเดียวเป็นหัวหลัก แล้วเวลาต้องการความช่วยเหลือหรือต้องการทีมงานอะไรเงี้ยให้จ้างเอา จ้างรายวันก็ได้ ช่วยแพ็คช่วยตรงนั้นตรงนี้เนี่ยไม่มีปัญหา คนแก่ๆบ้านเราเยอะแยะนะครับบ้านนอกผมนะ สัดส่วนนะครับ คนแก่เนี่ย 80% ของหมู่บ้าน อีก 20 คือเด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะครับที่เหลือ ไปทำงานในเมือง เพราะอะไรเพราะที่บ้านไม่มีงานครับ เราถูกบังคับไปโดยปริยายให้ต้องทำแบบนี้ เพราะฉะนั้นผมเลยอยากให้คนที่อยู่ที่บ้านเนี่ย มีอาชีพเยอะๆมีรายได้เยอะๆ เราจะได้ไม่ต้องเข้าเมืองครับ เมืองเนี่ย มันไม่ใช่สถานที่น่าอภิรมย์น่าอยู่อะไรสักเท่าไหร่ บ้านเราเนี่ย เป็นที่ที่เราควรอยู่ละ นะครับเพราะอะไรเพราะเราเกิดเราโตที่นั่น เรามีความรักความหวงแหนในแผ่นดินที่เราได้เกิดได้โต ลูกชาวนาผมว่า คิดอย่างนี้กันหมดแหละ คิดที่จะ ไม่คิดที่จะขายแผ่นดินหรอกครับแต่ว่าที่เราต้องเข้าไปอยู่ในเมืองเนี่ยเพราะเราไม่มีงานครับ นะ ลองดูนะครับ หลายๆรูปแบบ ลองไปเซิร์ชหาก็ได้ หรือจะให้ AI ช่วยก็ได้ให้มันคิดให้เลยก็ได้ ว่าเราจะสร้างรายได้จากพื้นที่พื้นดินเกษตรได้ยังไงบ้าง โดยที่ไม่ต้องใช้ต้นทุนที่สูงมากนะครับ